รัตน์บัวงามนะคะ วันนี้ครูจอยมาสอนวิชาสุขศึกษาของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ เรื่องกระดูกและข้อนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ กระดูกและข้อนะคะ กระดูกและข้อเป็นอวัยวะหนึ่งที่ช่วยให้ร่างกายสามารถเคลื่อนไหวเพื่อปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ ถ้าไม่มีกระดูกร่างกายของคนเราก็จะไม่สามารถ ปฏิบัติกิจกรรมต่างๆได้ เช่น การเดิน การวิ่ง การออกกำลังกาย การทำอาหาร การทำกิจวัตรประจำวันทุกอย่างนะคะ ก็ใช้ กระดูกและข้อในช่วยในการเคลื่อนไหวนั่นเองนะคะ กระดูกและข้อนะคะ กระดูกนะคะ แบ่งตามโครงสร้างออกเป็นสองกลุ่มนะคะ กลุ่มแรกเลยก็จะเป็นกระดูกแกนนะคะ กระดูกแกนก็จะมีกระโหลกศีรษะ กระดูกสันหลัง กระดูกซี่โครงนะคะ กลุ่มที่สองก็คือกระดูกระยางนะคะ กระดูกระยางก็จะมี กระดูกแขน กระดูกขา กระดูกสะบัก กระดูกมือ กระดูกเท้า กระดูกไหปลาร้า แล้วก็กระดูกเชิงกรานนะคะ กระดูกในร่างกายของคนเรามีทั้งหมด สองร้อยหก ชิ้นนะคะ อ่ะเรามาดูกระดูกแกนกันนะคะ กระดูกแกนเป็นโครงร่างของร่างกายที่มีกล้ามเนื้อและอวัยวะอื่นๆมายึดเกาะช่วยให้เราสามารถเดินวิ่งหรือกระโดดได้นะคะ กระดูกแกนเป็นกระดูก เอ่อเป็นกระดูกที่เป็นแกนของลำตัวนะคะ ประกอบด้วย กะโหลกศีรษะ กระดูกสันหลัง และกระดูกซี่โครงนั่นเองนะคะ กะโหลกศีรษะเป็นส่วนที่ห่อหุ้มและปกป้องสมอง กระดูกสันหลังเป็นส่วนที่ป้องกันไขสันหลังนะคะ และกระดูกซี่โครงนะคะ เป็นส่วนที่ช่วยปกป้องปอดหัวใจไม่ให้ถูกกระทบกระแทกกระเทือนนะคะ จากสิ่งต่างๆภายนอก เช่น ถ้าสมมติว่าเราเดินไปชน หรือว่ามีรถชนมีอะไรมากระแทก ในส่วนของ ร่างกายเรานะคะ กระดูกซี่โครงเนี่ยก็จะช่วยป้องกันไม่ให้ข้างในเราพวกตับไตไส้พุงปอดอะไรของเราเนี้ยถูกกระทบกระแทกหรือช้ำได้นั่นเองนะคะ ต่อไป กระดูกระยางนะคะ กระดูกระยาง ก็จะมีกระดูกสะบักนะคะ กระดูกสะบักก็จะอยู่ตรงตรงช่วงหัวไหล่นะคะ ถ้ากระดูกสะบักหัก หัวไหล่ของเราก็จะไม่สามารถขยับเขยื้อนได้นั่นเองนะคะ กระดูกขา กระดูกเท้านะคะ กระดูกเชิงกราน กระดูกไหปลาร้าก็จะอยู่ใต้ ใต้รักแร้ แล้วก็กระดูกแขนนะคะ เป็นกระดูกที่นอกเหนือจากกระดูกลำตัวนะคะ กระดูกเหล่านี้ช่วยในการเคลื่อนไหวของร่างกายนั่นเอง อันนี้ก็คือรูปภาพโครงสร้างของกระดูกนะคะ ร่างกายเราถูกสร้างขึ้นเป็นรูปร่างได้โดยกระดูกทั้งสองชนิดที่ได้กล่าวมาเบื้องต้นนะคะ นอกจากนั้นยังมี ยังมีข้อเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เรางอแขน เหยียดแขน แกว่งแขน กางแขน หุบแขน กางขาหุบขาอะไรเงี้ย หงายมือ คว่ำมือ เท้าอะไรเงี้ยได้นะคะ ข้อเป็นเป็นรอยต่อระหว่างกระดูกกับกระดูก โดยมีเอ็นหรือ ผังผืดมาเป็นตัวช่วยยึดเหนี่ยวนั่นเองนะคะ ชนิดของข้อนะคะ ชนิดของข้อ แบ่งตามลักษณะการเคลื่อนไหวได้สามลักษณะนะคะ หนึ่งเลย เคลื่อนที่ ข้อที่เคลื่อนไหวไม่ได้เลย ข้อที่เคลื่อนไหวไม่ได้เลยเป็นลักษณะการเชื่อมต่อของกระดูกที่มีรอย ที่มีร่องรอย หยักคล้ายกับฟันฟันเลื่อย เห็นได้ชัดเจนในบริเวณ กะโหลกศีรษะ เช่น ข้อบริเวณรอยต่อระหว่างกระดูกหน้าผากกับกระดูกข้างศีรษะนั่นเองนะคะ ต่อไปสอง ข้อที่เคลื่อนไหวได้เล็กน้อย เป็นข้อที่ หน้าเป็นข้อที่หน้ารอยต่อของกระดูกยึดติดกันด้วยกระดูกอ่อน เช่น ข้อระหว่างชั้นของกระดูกสันหลัง ข้อระหว่างกระดูก หัวหน่าวนั่นเองนะคะ สาม ข้อที่เคลื่อนไหวได้ได้มาก เป็นข้อที่พบได้ เกิดทุกที่ในร่างกาย เป็นข้อที่ใช้ในการเคลื่อนเคลื่อนไหวร่างกายมากที่สุด ลักษณะของข้อจะมีส่วนปลายของกระดูกเชื่อมติดด้วยกัน เอ็นหุ้ม อยู่ แล้วก็ ล้อมรอบด้วย ถุงหุ้มของข้อต่อโดยมีเนื้อเยื่อบางๆทำหน้าที่ ขัดน้ำหล่อลื่นให้ข้อต่อเคลื่อนไหวได้นั่นเองนะคะ เช่นข้อที่สะโพกหรือข้อที่หัวไหล่ของเรานั่นเอง อ่าหน้าที่ของกระดูกและข้อนะคะ เป็นโครงห่อหุ้มเพื่อป้องกันเอาอวัยวะ อวัยวะในไม่ให้เป็นอันตรายเป็นโครงร่าง รองรับอวัยวะให้คงที่อยู่ได้ เป็นที่ยึดเกาะของกล้ามเนื้อ ช่วยในการเคลื่อนไหว เป็นแหล่งเก็บแร่ธาตุที่สำคัญของร่างกายเช่นแคลเซียม เป็นแหล่งผลิตเม็ดเลือด โดยมีไขกระดูกเป็นส่วนที่ช่วยสร้างเม็ดเลือดชนิดต่างๆให้กับร่างกาย การดูแลรักษากระดูกและข้อนะคะควรระมัดระวังไม่ให้กระดูกและข้อได้รับการกระทบกระแทกอย่างแรง ควรรับประทานอาหารที่มีแคลเซียมสูง ซึ่งช่วยบำรุงกระดูกให้แข็งแรง ควรให้ร่างกายรับแสงแดดตอนเช้าช่วงเวลา แปดโมง เพื่อให้แสงแดดกระตุ้นให้ผิวหนังสังเคราะห์วิตามินดี ไปช่วยในไปช่วยในกระดูกซึมแคลเซียมของร่างกาย ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมออย่างน้อยสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้ง ครั้งละ สามสิบ นาทีนะคะ กระดูกในร่างกายของคนเราระยะแรกจะเจริญจะเจริญในรูปของกระดูกอ่อนและมี และเมื่อเรามีอายุมากขึ้นเปลี่ยนเป็นกระดูกที่แข็งยกเว้นบางส่วนที่ยังคงเป็นกระดูกอ่อนเช่นใบหูปลายจมูกหลอดลม อ่ะเรามาดู คำถามเพิ่มเติมความรู้กันดีกว่านะคะ เป็นส่วนที่ห่อหุ้มและปกป้องสมองคือ กะโหลกศีรษะนะคะต่อไปเป็นส่วนที่ป้องกันปอดและหัวใจไม่ให้ถูกกระทบกระเทือน คือ กระดูกซี่โครงนั่นเอง ต่อไปเป็นส่วนที่ป้องกันไขสันหลัง กระดูกสันหลัง กระดูกในร่างกายของคนเรามีทั้งหมดกี่ชิ้น สองร้อยหก ชิ้น กระดูกแบ่งตามโครงสร้างของร่างกายเป็นสองกลุ่มได้แก่ กระดูกแกนและ กระดูกระยางนะคะ อ่ะสรุปการทำงานและหน้าที่ของกระดูก กระดูกในร่างกายมีทั้งหมด สองร้อยหก ชิ้น กระดูกแบ่งเป็นสองกลุ่มได้แก่ กระดูกแกนและกระดูกระยาง กระดูกเป็นโครงสร้างร่างกาย เป็นโครงสร้างของร่างกายที่มีกล้ามเนื้อและอวัยวะอื่นๆมายึดเกาะ ช่วยให้ยืนเดินวิ่งกระโดดได้นั่นเองนะคะ อ่าต่อไปนักเรียนมาดูแบบฝึกหัดค่ะ แบบฝึกหัดนะคะ ในหน้าที่ สามสิบเอ็ด ถึง สามสิบสอง นะคะ ก่อนอื่นเลยให้นักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัดขึ้นหน้าที่ สามสิบเอ็ด หน้าที่ สามสิบสอง นะคะ อ่าเรามาดูกันค่ะ คำสั่งนะคะ กิจกรรมที่สอง ระบบกระดูกและข้อต่อ หรือระบบโครงร่าง และการตรวจสอบการเจริญเติบโตของระบบกล้ามเนื้อ ระบบกล้าระบบกระดูกและข้อต่อ แบบฝึกหัดที่หนึ่ง นักเรียนสังเกตภาพ อ่านสถานการณ์ของรัฐภูมิแล้วตอบคำถามต่อไปนี้ เราดูภาพนะคะ รัฐภูมิชอบเล่นปีนต้นไม้ ชอบเล่นปีนต้นไม้หน้าบ้าน วันหนึ่ง รัฐภูมิหล่นจากต้นไม้ ลงมาแขนขวาหัก ทำให้เขียนหนังสือไม่ได้ ต้องหยุดเรียนจนกว่าแขนจะ หายหายดีนั่นเองนะคะ อ่าเรามาดูแบบฝึกหัดกัน หนึ่งจุดหนึ่ง ค่ะ การกระทำของรัฐภูมิมีผลเสียต่อกระดูกและข้อและข้อต่ออย่างไร ในเนื้อหาก็คือ ทำให้ ทำให้กระดูกและแขนขวา หักนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อสอง ถ้ากระดูกและข้อต่อได้รับอันตรายจะเป็นอย่างไร ทำให้เคลื่อนไหวไม่ได้ ไม่สะดวก ปฏิบัติกิจกรรมต่างๆไม่ได้นั่นเองนะคะ อ่ะต่อไปหน้า สามสิบสอง หน้าสามสิบสองแบบฝึกหัดที่สองนะคะนักเรียนอธิบายความสำคัญ ของระบบกระดูกและข้อต่อแล้วบันทึกลงในช่องว่างให้ถูกต้องระบบกระดูกและข้อต่อความสำคัญ ความสำคัญนะคะ เนื้อหานักเรียนดูในหนังสือก็ได้นะคะว่าความสำคัญของระบบกระดูกและข้อต่อเป็นแบบไหนนะคะอันนี้ครูจอยก็จะยกตัวอย่างคร่าวๆให้ให้นักเรียนดูนะคะละกันนะคะ ระบบกระดูก เป็นตัวกำหนดโครงสร้างร่างกายช่วยทำให้ร่างกายแข็งแรงและทรงตัวอยู่ได้และข้อต่อช่วยให้ร่างกายเคลื่อนไหวได้สะดวกและช่วยรับ รับน้ำหนักตัวนั่นเองนะคะ อ่าต่อไป แบบฝึกหัดที่สามนักเรียนเสนอแนวทางการดูแลรักษาระบบกล้ามเนื้อและระบบกระดูกและข้อต่อ ให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ แล้วสรุปผลที่เกิดขึ้นลงในแผนภาพความคิด ก่อนอื่นเลย เรามาดูช่องแรกกันก่อนนะคะช่องสีส้มเนาะช่องแรกตรงนี้นะคะ นี่ช่องแรกตรงนี้นะคะการดูแลรักษาระบบกล้ามเนื้อและระบบกระดูกข้อต่ออ่ะการดูแลรักษาเป็นยังไงข้อหนึ่งออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอข้อสองรับประทานอาหารที่มีประโยชน์อ่ะ เราก็มาดูช่องต่อไปถ้าเราปฏิบัติ ถ้าเราปฏิบัติตามนี้ กล้ามเนื้อกระดูกและข้อต่อของเราจะเป็นแบบไหน ก็คือถ้าเราปฏิบัติตามนี้นะคะ ระบบกล้ามเนื้อของเราระบบกล้ามเนื้อและระบบกระดูกและข้อต่อสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็ทำงานได้อย่างปกติ อ่า ถ้าสมมติว่าเราไม่ปฏิบัติตามตามสิ่งที่การดูแลรักษาที่เรายกตัวอย่างเบื้องต้นมา ผลที่เกิดขึ้นก็จะเป็น ระบบกล้ามเนื้อและระบบกระดูกและข้อต่อไม่มีประสิทธิภาพในการ ปฏิบัติกิจกรรมต่างๆได้นั่นเอง ต่อไปข้อสี่ เมื่อนักเรียนเรียนรู้ระบบอวัยวะที่มีผลต่อการเจริญเติบโตและพัฒนาการของร่างกาย แล้วนักเรียนเข้าใจอย่างไรบ้าง อันนี้ให้นักเรียนตอบตามความเข้าใจของตัวเองเลยนะคะครูจอยก็จะ ยกตัวอย่างให้ดูตามความเข้าใจของครูจอยที่ ได้เรียนมาเมื่อกี้ครูจอยก็จะตอบว่า ระบบกล้ามเนื้อและระบบกระดูกและข้อต่อมีความสำคัญในการเคลื่อนไหว การดูแลรักษาอย่างถูกวิธีจะทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงและเคลื่อนไหวทำกิจกรรมต่างๆได้ดีนั่นเองอันนี้ก็คือการสรุปตามความเข้าใจแบบสั้นๆง่ายๆนะคะ เอาละค่ะสำหรับคลิปวิชาสุขศึกษาของชั้นป สี่ คุณครูก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน คลิปถัดไปในชั่วโมงถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ